せない。終わらせない夢の先、終われない未来だろう。信じてみろ、自分だけに。
วันนี้มาอยู่กับ เออ
วันพันแมน
ในวันนี้จะมาผมหัวข้อขุนปราบกันนะครับทุกคน
ฮะหัวข้อของขุนปราบเออทัว
เฮ้ยผมพูดผิดผมผิดคน วันนี้เรามาผมผมมาทำสปอยขุนปราบดาบข้ามภพ อี พี หนึ่งกันนะครับทุกคน ผมเป็นซ่อนแรกเลยครับที่ทำสปอยละครไทยขุนปราบดาบข้ามภพ คุณเห็นด้วย
แล้วแล้ววันนี้ก็อยู่กับผมก้าลิมชนะอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะวันนี้ผมลงคลิปแล้วนะ ใครเชียร์คิดว่า ผมลงคลิปช้าขอโทษด้วย
วันนี้ผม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 ต้องลงผมจะสปอยคลิปโคตรยาวต่อผมทำสปอยโคตรสั้นเพราะว่าผมจะมีคำจัดเวลานะครับแต่ผมไม่ทำให้เรื่องมันเข้าใจง่ายขึ้นนะ
ใช่ในพรุ่งนี้เราจะทำกับเกี่ยวกับ อี พี สองและ อี พี สาม อี พี สี่ จนตอนจบเลยแหละ
ใช่ครับแล้วผมก็จะมีลายลาหรือว่าสีเทพพิทักษ์มาแทนก็ได้
ถ้าใครเบื่อแล้วเนี่ย ใช่ถ้าถึงตอนที่ห้าเราจะเปลี่ยนเป็นไลลาด้วยนะ
โอเคนั้นเราไปเริ่มไปเลยเรื่องเรื่องต่อต่อเรื่องนั้นได้มีทราย ขวดทรายจากกองลานถือของไปแต่จู่ๆก็ได้มีโจรมา และโจรของนั้นก็จะมาบุกป้องชิงทรัพย์ซาล้านนะครับทุกคน
ฮะสร้างร้านเหรอครับ
โจรผู้นั้นครับเป็นโจรที่เป็นโจรที่ชื่อดังมากนะทุกคนฆ่าคนแล้วก็ขโมยทรัพย์สินมามากมายนะครับทุกคน
ยังไม่ตั้งกี่บาทเหรอครับคุณ
ค่าของดูจากที่เขาจะป้อนนะครับผมคิดว่าจะเป็นหลักล้านนะ แต่สมัยแต่สมัยนั้นเขาคงไม่ได้เรียกเป็นหลักล้านหรอก นะ
ขอเรียกว่าเป็นหลักร้อยเลยเหรอครับ
น่าจะใช่นะครับทุกคน แน่นอนครับทุกคนว่าในสไตล์พระเอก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  เฮ้ย สไตล์พระเอก พระเอกก็ต้องมาช่วยอยู่แล้วนะครับแน่ๆครับทุกคนว่าขุนปราบจากขั้นพบมาช่วย เรามาช่วย คนจาก ในหลวงหรือเปล่าไม่รู้นะคนคนมาจากอะไรไม่รู้นะ
น่าผมว่าน่าจะเป็นในหลวงเลย
ของน่าจะรัชกาลที่เจ็ดนะทุกคน
ใช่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 
แล้วขุนปราบก็มาช่วยนะครับคนแต่ให้ผมเล่าตอนนี้ต้องมัน
อ่าเดี๋ยวผมจะบอกพลังของขุนปราบมีทั้ง
มีสองค่อยบทตอนตอนสปอยก็ได้
แกะ เออจริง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 
ซึ่งคุณคงสงสัยว่าขุนปราบไม่ดาบมาเขาบทมาได้ไงให้ผมบอกตอนพลาดแก้แล้วกันนะทุกคน โอเคหลังจากนั้นขุนปราบก็ได้ต่อสู้กับโจรมากมาย กระทั่งโจรเล็กโจรใหญ่โจรเบบีโจรดื้อโจรเลวโจรชั่วโจรใจดีโจรดี
จะใจดีจะฆ่าทำไมล่ะครับ
เขาจัดโจรใจดีครับ
อ๋อ
โจรนกโจรป่าโจรขาวโจรหมีโจรหมู
อ๋อจอมป่าที่ที่มันเป็นพระเจ้าป่า
ก็โจรลีมโจรฮามโจรแวง
เฮ้ยเรียกชื่อผมทำไมผมรวยเกิน
และตอนท่านสุดแล้วข้าขุนปราบก็จับ จับโจรผู้นั้นได้ สุดได้นะครับทุกคน คนกำลังคนทหารในในหลวงรัชกาลที่เจ็ดหรือเปล่าขอเข้าหัวผิดก็ขออภัยนะครับคน
ใช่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 
ก็ได้ขอขอบคุณขุนปราบ ที่ช่วยนะคะทุกคน โอเคคุณมีอะไรจะบอกไหม
ผมมีนะครับว่าอย่าอย่าลืมไปกดติดตามผมด้วย
คลิปตาคลิปของขุนปราบมันยาวมากเลยคนแต่ผมจะทำตัดมาสั้นหน่อยนะ เออนะพูดกันต่อแล้วกัน
มันให้ผมดีคิวให้
มันยังไม่มา
เอ้ยดีดีฟิต ฮานอสขอพลังทานอสหน่อยว้าพลังบอลโฟ โอ้
โอเคจากนั้นจอนรู้หูจับกันนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าตอนสถานในขุนปราบขุนปราบก็บอกว่าอือคนเร็วๆมาสมควรจะโดนแล้ว เขาก็แล้วก็จู่ๆก็ได้มีลายลาออกมาแล้วก็เต้นแบบ
ผิดเรื่องแล้วมั้ง
โอเคครับครับก่อน แล้วถ้าตัดภาพไปที่ผมหนียังไม่เป็น จับภาพที่แม่แก้ว นะนะคะผู้คนที่กำลังทำอะไรไม่รู้ดอกไม้บางอย่าง
ใช่แล้วก็จะ
หยุดอย่าเพิ่งจะเปิดตอนภาพต่อไป
หมายทัศแมสปูคาม
จนกระทั่งขุนปราบก็ได้ใช้วิชาพรางตัวไปแกล้งแม่แก้วนะทุกคน ถึงผมจะเรียกแก้วอย่างนี้ก็ไม่ได้ผมจะเรียกแม่แก้วนะทุกคนเพราะเป็นสมัยก่อนจะเรียกว่าแม่แก้ว
อ๋อหมายแสดงว่าคุณเป็นลูกของเขาใช่ไหมครับ
ควรตีนะครับอุ้ย
เฮ้ยพูดคำหยาบทำไม
คุณก็เคยพูดเลยนะแต่ถ้าได้ไอตัวละครหมื่นฤทธิ์ได้คุยกับแม่ผมจำชื่อตัวละครชื่อแม่มันไม่ได้ผมจะขอเรียกว่าแม่แล้วกัน
โอเคเขามีตังค์หมื่นลิตรโอ้โห มีเงินลิตรเยอะมากเลย
หมื่นฤทธิ์หมื่นฤทธิ์ได้ขอได้ขอสูบขอขอแม่ให้ให้แต่งให้แกให้แม่แก้วแต่งงานกับหมื่นฤทธิ์ แน่นอนครับสไตล์สไตล์พระเอกพระเอกไม่ยอมครับเลยมีการทะเลาะกันนิดนึงครับ
ทะเลาะวิวาท
แล้วขุนปราบก็ได้ตัด
ฮะตัดทำไมอ่ะ
ตัด ตัดไอ้ไอ้ที่ปิดนั่นนะครับทุกคนแล้วขุนปราบก็บอกว่าไม่มีใครสามารถแย่งคนที่ข้ารักไปได้แม้แต่ข้า และขุนปราบและขุนปราบก็ให้ไอ้อะไรสีแดงนั่นแหละทุกคนได้ไอ้ไอ้ได้ตัวละครหมื่นฤทธิ์ก็ได้ดูดูสิหน้ามันยิ่งกว่าคนปวดขี้
วัน โอ้บ้าแล้วมันไม่ได้ปวดขี้มันวะโอ้ย
มันโกรธหรือมันก็ว่าอะไรเนี่ย
ขี้จะสักที อืมใช่ครับ มันบอกว่าฉันปวดขี้ที่สุดเลย
โอเค โซห้าวันรุ่นสาวไอตัวละไอตัวไอคนไอหมื่นฤทธิ์มันก็มาบอกว่าไอขุนปราบตายแล้วแล้วก็มีนัก มีนักแสดงมีนักแสดงสูงเซอร์มาทุกคนทุกคนก็ไม่เชื่อกันนะแต่ตัวละครแม่แก้วมันก็ไม่เชื่อเหมือนกันแต่ว่าถ้าเผื่อมันเป็นจริงแม่แก้วเลยเสียเศร้าเพราะว่ามีไอใบแดงที่คาดการทำให้แก้แก้วจะตัดเสื้อได้อยู่แม่แก้วก็รอแล้วก็ดูคำใบ้ค่ะอ่านไม่ออกนะครับมันเก่าเกิน
แต่มันเก่าเกินจนอ่านไม่ไหว
ผมจะอ่านให้เราโยแม่แก้วสุดสวย เป็นแฟนพี่เถิด อยู่แล้วก็หล่อเฟี้ยวมีหนุ่มคนเดียวรูปหล่อจริงนะเนี่ย
เออถ้าพูดไม่เป็นก็อย่าพูดเลยนะครับ
ไม่สาภาพต่อไปผมไม่รู้ครับคือ ภาพอะไร
One for all ภูคาม
จนกระทั่งที่แท้
หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
จนกระทั่งที่แท้จริงแล้วนั้นไอ้นักแสดงคนนั้นเขาเป็นนักแสดงที่ไอ้ตัวละครหมื่นฤทธิ์จ้างมาเพราะว่าไอ้หมื่นฤทธิ์มันต้องการ ได้แม่แก้วมาสู่ขอกับมัน
หาสูบสูบอะไรสูบ
และไอ้ตัวนี้เขาไม่รู้ว่าเงินที่เขาให้มันราคาเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าจะจ่ายเยอะอยู่นะ
ว่าน่าจะแสนหนึ่งแหละ
เหรอ
มั้ง
จนกระทั่งไอตัวขุนปราบที่แท้ยังไม่ตายกันนะครับทุกคน นั้นขุนปราบก็ได้เจอกับโจรผู้ร้ายผมไม่รู้ว่าเป็นโจรผู้เดียวกับหมื่นฤทธิ์หรือว่าอะไรไม่รู้นะครับทุกคน เขาเปิดมาเขาก็มีแล้วและและขุนปราบก็ใช้วิชา วิชาลวนตานะครับทุกคน
ใช่คือวิชาอันที่สามอันที่สองของเขานั่นเอง
ในสถานนี้จะมีวิชากายอะไรแต่ผมไม่ได้เอามานะครับทุกคน
ใช
ไอ้มีไอ้โจรคนนั้นก็เลยฟันไอ้หลังของเจ้านั่นไอ้ขุนปราบแต่มันไม่แต่มันไม่รู้สึกเลยนะครับแล้วก็เสื้อขาดแต่ว่าไอ้ตัวไม่ขาดนะครับมันใช้วิชาเพราะเป็นวิชากายาเหล็กนะคน
่
ท่านจัดไปที่ ค่ายที่กุยบุรี
ทำไมทำไมภาพมัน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 สะดุดนะครับ
ไม่รู้ครับเดี๋ยวเรื่องเยอะครับ
เพราะคนตัดไม่ดีไง โอเคต่อ
โอเคนะครับทุกคน ไอ้พวกไอ้ไอ้ตัวละครขุนปราบก็ได้คุยเขาว่าไอ้ตัวขาทีหลังผมลืมพูดว่าไอ้ตัวละครไอ้ ตัวโมดผมผมผมได้ชื่อสมัยก่อนผมจำไม่ได้ผมเลยขอตัวได้ตัวโมดไปก่อนนะคนหรือเรียกโมดไปก่อนไอ้โมดมันก็มานะคนแล้วขุนปราบก็ได้คุยและทำให้ขุนปราบรู้ว่าไอ้ไอ้ข้าศึกนั้นคือใคร นั่นก็คือใครๆก็รู้นะทุกคนเป็นตัวร้าย
ขี้ไง
ข้าศึกนั่นก็คือไอ้ตัวละครหมื่นฤทธิ์นะครับทุกคน
อ๋อผมคิดว่าข้าศึกที่มันอยู่ในท้องแล้วคนอื่นจะปวดขี้มา
แน่นอนครับไอ้ตัวละครขุนปราบและและและยิ่งเกิดเข้าไปใหญ่ที่ขุนไอ้และไอ้ตัวละครหมื่นฤทธิ์มันใส่ร้ายทำให้มันกอดใหญ่มากครับที่เตรียมถือดาบจะไปไปต่อสู้กับกลุ่มฟาง
โอ้ผิดเรื่องแล้วมันวันพีช
และและก็จะอยู่อยู่เดินดีๆสีแท่มือหักก็มาช่วยหลบด้วย
แล้วอยู่ดีๆไซตามะก็โกนผมมาแล้วก็ วันพีช
จับภาพไปที่ เมืองเอ้ยสัมภาษณ์ที่หมู่บ้านของแม่แก้วตัวละครหมื่นฤทธิ์ก็ได้ขอแม่แก้วสูบแต่แต่แม่แก้วไม่สูบนะตัวท่านแม่แม่ของแม่แก้วก็มาขอแต่ว่าแม่แม่แก้วก็ยังไม่เอาอยู่ดี ใกล้จบแล้วคน
อ๋อยังไม่เอายังไม่เอากับคนยังไม่เอากับเขาใช่ไหม
ผมควรตีคุณเยอะเกินไปใช่ไหมคุณเอาคืน
ใช่เอาคืนเอาคืน
ตอนท่านตอนจบได้มี หมอผีหมอผีจากเรื่อง หมอผีอปัตติเยอปัตติเทเทนาอปัตติยาอปัตติ
เอาพัทยาดิติดเลทแน่นอนเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก
ซึ่งหมอผีคนนี้ผมจะบอกให้ว่าเป็นคนที่ไอตัวขมุนผมจ้างมานะครับทุกคน
ใช่ไปอยู่ที่ตลกของฉากนั่นเอง
โอเคนะครับพอวันนี้ก็มาจบก่อนนะครับทุกคนนี่เป็นไงครับสปอยละครไทยนะครับทุกคนอย่าลืมไปติดตามรายการอีม Channel ละครไทย Channel อนิเมะ Channel เกม Channel นิยาย Channel กอ Channel หนัง Channel คนรักสัตว์ Channel ประยุทธ์ Channel
เออดิติเลทแน่
นิยายนิยาย Channel มังงะ Channel ชีวิต Channel ปั้น YouTube Channel ส้ม Channel วิธีทำ Channel คณิตศาสตร์ Channel
แต่คณิตศาสตร์คุณสอนหน่อยดิ
เอ่อผ้าห่ม Channel ฮับเอ็นลิม Channel God Channel และก็ Channel แล้วก็ God Channel แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็พัท Channel แล้วก็ทีวี Channel
และอย่าลืมไปกดติดตามฮัมไฟเยอร์ด้วยนะครับ คือช่องเขาพังมาแล้ว มันคือดากบอลบอลบอลฮัมไฟเดอร์อย่าไปดูด้วยแหละ
โอเค อย่าลืมขอบคุณที่มาดูนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆขอขอผมพามผมพามไอ้ขุนปราบแล้วก็จากวันมันเวิร์กยาวแล้วผมจะขอเปลี่ยนบ้านนะครับ
มั่ว